thaithai Mouth to Mouth
มาจ้า เมาส์กันต่อเลยค่ะพี่แก้วค่ะในช่วงนี้ของเรา
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นข่าวของหม่อมเอ็มอืม
อืม
อันนี้มีปัญหาเดียวกับพี่
แหม่ อะไร
ฟัน
ยังไง
ฟันล่างค่อมฟันบน
ฟันล่างค่อมฟันบน
ปกติฟันคนเราจะ
สบกัน
อย่างนี้ อ่าฟันบนค่อมฟันล่าง
อ่าอ่าใช่
อันนี้น้องหม่อมเอ็มเป็นแบบนี้
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
คือฟันล่างอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
อ่าก็ทำให้เป็นคนแบบว่าลักษณะจากคางยื่น
อ่า อ๋อ
อืม
พี่แก้วเป็นเหรอดูไม่ออกเลยนะ
จัดแล้วไง
อ๋อแล้วคือแต่อันเนี้ยคือเขาเป็นเป็นเยอะมากนะคะจนถึงขั้นต้องใช้คำว่าต้องผ่าตัดเลยนะคะ
<laughs> เป็นเยอะเป็นเยอะ ใช่ค่ะต้องเลื่อนขากรรไกรเข้าไป
ใช่
อืม
นะคะ ก็เรียกว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องราวนะคะ
ค่ะ
ของหม่อมเอ็มกันดีกว่าหลังจากที่น้องเขาเนี่ยผ่าตัดขากรรไกรนะคะ ครบรอบหนึ่งปี บอกเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะเขาบอกว่าเฮ้ยดูแบบเป็นลุคสไตล์แบบโอปป้าเกาหลีมากขึ้นด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงกับลุคใหม่ของน้องเขาติดตามในข่าวช่วงนี้ค่ะ ว้าว ลุคใหม่หม่อมเอ็มหล่อมาก นี่นะจ๊ะ
อืม เรียกว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยนะคะ สามารถเปลี่ยนชีวิตคนเราได้เลยจริงๆ
ค่ะนี่พี่แก้วดู before after เห็นไหมจ๊ะ
อันนี้เออ
เนี่ย before
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยฟันเวลาฟันล่าง
เหมือนเหมือนคางเขาจะดูยื่นออกมานิดนึงเนาะ
อ่าจะจะแบบว่าลักษณะเหมือนคางยื่นนะคะ
อ่านี่แหละนะคะ
แล้วก็นี่เลยล่าสุด อันนี้เป็นภาพตอนที่หลังจากที่ผ่าตัดใหม่ๆ
ปีที่แล้วเนาะ ค่ะ
นะคะ ก็ทำให้แบบคือเห็นความเปลี่ยนแปลงมากๆนะคะ
อืม
การศัลยกรรมเนี่ยโดยเฉพาะการผ่าตัดขากรรไกรก็ผ่านไปหนึ่งปีแล้วนะคะสำหรับหม่อมเอ็มนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นลูกชายของหม่อมเยินนั่นเอง
อืม
ด้วยเทคนิคทางการแพทย์ที่รู้จักกันในนามศัลยกรรมนะคะวิวัฒนาการทางการแพทย์แขนงนี้เนี่ยถูกคิดค้นมาเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ
อืมอืมอืม
ในการช่วยขจัดปัญหานะคะ แก้ไขการบกพร่องการบิดเบี้ยวของขากรรไกรเออดาราหนุ่มของเราหนุ่มเอ็มเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะอืม
ก็เป็นครั้งหนึ่งที่เขาได้ประสบปัญหาฟันกรามล่างยื่น ซึ่งมีผลต่อการบดเคี้ยวอาหารนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งหม่อมเอ็มเนี่ยเขาก็รับการผ่าตัดเมื่อตั้งแต่ประมาณกลางปี หกสอง ที่ผ่านมา
อืม
นะคะ แล้วก็เขาก็ตัดสินใจผ่าตัดแบบไม่ลังเลเลย เพื่อแก้ไขรายละเอียดให้ตรงตรงส่วนตรงจุดนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ใช่อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยจัดฟันหาย แต่บางคนจัดฟันก็อาจจะใช้เวลานาน
ค่ะ ยังไม่หายเนาะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็จัดฟัน
ใช
มันก็ช่วยได้นิดนึง
่
แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเยอะมากจริงๆ
อืมอืมอืม
แล้วก็พี่เคยเคยจัดไง
ค่ะค่ะ
ก็คือแบบต้องใส่อุปกรณ์ในการแบบช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร เพื่อไม่ให้ฟันบนกระทบกับฟันล่าง
อืม
เป็นระยะเวลาประมาณเกือบสองปีทรมานมาก
เกือบสองปีเนาะ ใช่ไหม
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เรียกว่าอัปเดตให้ดูกันนะคะจะได้เห็นเลยว่าหม่อมเอ็มนี่นะคะก็ตอนนี้เขาก็ออกรายการหลายรายการเลยนะคะแล้วก็เลยบอกเลยว่าหลายๆคนก็ไปแซวว่าเอ๊ะลุคใหม่เนี่ยดูน้องแบบดูสไตล์เป็นแบบโอป้าเกาหลีขึ้นมามากนะจ๊ะแม่แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าคือตอนเนี้ยบอกเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกับการกินขึ้นเยอะมากนะคะ มีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
คิดไม่ผิดจริงๆที่ตัดสินใจทำตัดสินใจในการผ่าตัดลงไป ใครที่มีภาวะนี้อยู่บ้างเนี่ยก็เขาบอกอาจจะอยากให้ลองไปปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญดูเผื่อจะหาทางในการผ่าตัดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ
นี่นะคะ นี่แหละเป็นภาพล่าสุดเลย
ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จในการผ่าตัด
ใช่ใช่
มากๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากผ่าตัดอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
หมายถึงตัวตัวพี่นะอืมก็แต่มีคนเขาบอกว่าผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะอย่างเช่นแบบปากชา
ตัวพี่แก้มอ่ะ อืม ค่ะ
อ่าเวลาแบบว่าอะไรติดปากก็จะไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือพักฟื้นเยอะไงแล้วเราแบบเราต้องพูดเราต้องร้องเพลงอะไรอย่างงี้อืมก็ใช้เวลาพักฟื้นนานก็เลย
อ๋อ ค่ะต้อง ต้องทำงานอะไรอีกเนาะอืม คุณแก้วก็เลยต้องใช้เป็นวิธีการอ่าจัดฟันแทน
จัดไปก่อนแต่จริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าก็ต้องก็ต้องผ่านะจริงๆแล้วอืม
จริงเหรอแต่ว่าก็ไม่ต้องนะมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีลักษณะแบบ
แต่ถ้าผ่าปุ๊บมันก็เป๊ะเลย
ยื่นหรืออะไรขนาดนั้นนะ
แต่รูปหน้าไง
เอาแต่รูปหน้าใช
อ่ารูปหน้าก็จะแบบว่าเป๊ะเป๊ะปังอลังการแต่ว่ามีผลกระทบกับการพูดแล้วก็การร้องเพลงนานมากก็เลยแบบ
่ เออ อืม พักก่อนไว้ก่อนเออ
เออพักก่อนพักก่อน
นะก็เรียกว่าเอามาฝากกันสำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาแบบนี้อยู่แล้วกำลังลังเลตัดสินใจว่าอุ๊ยจะทำดีไหมจะยังไงเนี่ยอันดับแรกเลยแนะนำว่าจะต้องไปปรึกษากับทางทีมคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะเฉพาะทางจริงๆเนาะแล้วก็ลองทำการเอ็กซเรย์อะไรดูก่อนให้เรียบร้อยแล้วก็ดูแนวทางว่าจะรักษายังไงใช้เวลาเท่าไหร่และตัวเราเองเนี่ยพร้อมหรือเปล่าถ้าเกิดว่าพร้อมเนี่ยก็ค่อยทำแต่ถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยก็ไม่ต้องรีบร้อนรอก่อนก็ได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดใหญ่อืมผ่าตัดใหญ่จริงๆนะคะ
ใช่ใช่ อืมนะคะอ่ะขอบคุณภาพกันด้วยจาก อินสตาแกรม ของหม่อมเอ็มกันด้วยกันละกันนะคะ
ค่ะ
thaithai Mouth to Mouth